เปลี่ยนตัดหมอก แอล อี ดี โรงงานให้เป็นระบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ สวัสดีครับ พบกับผม OhmXenonRA Garage ศูนย์บริการอัปเกรดไฟหน้าและติดตั้งฟิล์มกรองแสงที่ใหญ่ที่สุดในสายไหม วันนี้ผมจะพามารีวิวโปรเจคเตอร์ตัดหมอก แอล อี ดี อันนี้ของเดิมเป็นตัดหมอก แอล อี ดี โรงงานให้ความสว่างได้น้อยนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนี้เป็น Toyota Camry Hybrid เราจะมา test ตัดหมอกกันนะครับว่าของเดิมเนี่ยสว่างกว่าไฟหน้าขนาดไหนทำไมถึงต้องอัปเกรดไฟหน้าผมพามาดูโคมเดิมอันนี้กันก่อน ปกติรุ่นที่อัปเกรดไฟหน้าได้เนี่ยผมก็จะอัปเกรดไฟหน้าให้ แต่คันนี้อัปเกรดไม่ได้ เพราะว่าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี โรงงานเนี่ยสำหรับไฟหน้ามันมาเป็นแบบนี้ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาสองลูก ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยนะครับ ให้ความเข้มแสงที่อ่อน วันนี้เราก็เลยจัดการถอดตัดหมอก แอล อี ดี ของเดิมออกนะครับ มันสว่างกันน้อยนิด เรามาจากการใส่โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ที่สว่างกว่าไฟหน้า มาดูแสงกัน ตัวนี้นะครับเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับชิป เอส เอ็ม ดี ขนาดใหญ่ ให้ความเข้มแสงค่า K อยู่ที่ประมาณ หกพัน เค หรือว่าแสงขาวเข้มๆนั่นเอง มาดูด้านหลังนะครับ จะมีเป็นแผ่นซิงค์นะครับ ระบายความร้อนชุดขา แอล อี ดี เข้ากับขาเดิมได้เลยตรงรุ่นนะครับ เป็นขาพลาสติก ตัวนี้ทนความร้อนสูง พร้อมตัวปรับตั้งไฟ ส่วนตัวด้านล่างเป็นเลนลูกแก้ว ขนาด สาม นิ้ว ชิปแสง แอล อี ดี มาพร้อมชุดครอบ แอล อี ดี ตัดหมอก ใส่แล้วดู standard ใส่แล้วดูสวยงาม แถมได้ความสว่างเพิ่มขึ้น ทีนี้เรามาดูระยะไกลกันนะครับ แสงที่ส่องออกจากตัดหมอกพุ่งผ่านไฟหน้าเข้าไปเนี่ย อย่างน้อยมีแน่ๆ สองถึงสามร้อย เมตร ตัวนี้ผมพร้อมปรับระดับตั้งไฟให้อยู่ในมาตรฐานการใช้งาน จะไม่สูงเกิน จะไม่ต่ำเกินไป แสงจะระนาบออกไปเป็นเส้นตรงยาวๆสำหรับใครอยากรู้ว่าไฟหน้ากับตัดหมอกอันไหนสว่างกว่ากัน เดี๋ยวผมจะประกอบและพาไปชม มาดูกันเลย ถึงขั้นตอนการโชว์ผลงานนะครับ เราจะพามาดูแสงข้างบนนะครับ นี่แสงข้างบนคือแสงไฟหน้าของเดิมโรงงานตัวนี้นะครับ ที่เป็น Camry Hybrid และแสงข้างล่างคือแสงโปรเจคเตอร์ตัดหมอกที่เราใส่เข้าไป เดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆว่าสว่างต่างกันมากๆ แสงตัดหมอกโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ที่เราติดตั้งไปตัวด้านล่างนี้นะครับ นี่มีความเข้มแสงหรือให้ความเข้มแสงที่เยอะกว่ามากๆ ด้านบนนะครับจะแสงอ่อนมากๆ ตัดหมอกโปรเจคเตอร์เนี่ยจะช่วยทำให้สว่างแทนไฟหน้าได้เลย ในความเข้มแสงตัวนี้นะครับ จะส่งผลให้เรามองเห็นถนนได้ชัดเจนมากกว่านะครับ เปรียบเทียบเห็นได้อย่างชัดเจน ด้านล่างคือโปรเจคเตอร์ตัดหมอก แอล อี ดี ด้านบนนะครับคือชุดไฟหน้าเดิมโรงงาน ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ หรือรถอื่นๆนะครับ ที่ไฟหน้าเนี่ยไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ แต่เราสามารถแก้ไขได้โดยการใส่โปรเจคเตอร์ตัดหมอกแบบนี้แทนนั่นเอง นี่สว่างเข้มถูกใจส่องไกลแน่นอน และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสเต็ปแบบนี้นะครับ ทางเรามีทั้งระบบโปรเจคเตอร์ซีนอนที่เป็นตัดหมอก แล้วก็ระบบโปรเจคเตอร์ Led ตัดหมอก มีหลายราคา มีหลายเกรดทักเข้ามาถามก่อนได้นะและสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยหน้าร้าน ผมอยู่ซอยสายไหมสามสิบเก้าเป็นศูนย์บริการอัปเกรดไฟหน้า และติดตั้งฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะครับ อยู่สายไหมสามสิบเก้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ